สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในส่วนของภาคเรียนที่สองนี้นะคะ เรายังคงเจอกันในรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวไว้สถานการณ์ดีขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เดี๋ยวทางโรงเรียนจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ ว่าเราจะได้มาพบเจอกันในช่วงไหนนะคะ ในส่วนของวันนี้ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ ในเทอมที่สองนี้นะคะ เราจะเรียนนาฏศิลป์กันนะคะเด็กๆ ในเรื่องจินตนาการสร้างสรรค์นะคะ ในหนังสือหน้าที่ เก้าสิบแปด เด็กๆเปิดดูนะคะ ในหนังสือเด็กๆเลย หน้า เก้าสิบแปด นะคะ จินตนาการสร้างสรรค์ในในในส่วนของตรงนี้นะคะ เขาก็จะหมายถึงเกี่ยวกับการแสดงประกอบนิทาน แสดงละครหรือว่าแสดงประกอบบทเพลงอะไรแนวนี้ทำนองนี้นะคะ การแสดงประกอบนิทาน นิทานก็เหมือนเป็นการเล่าเรื่องใช่ไหมคะ จากตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันหรือเป็นการเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ประเภทของนิทานนะคะ ประเภทของนิทานก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่ข้อ หกข้อใช่ไหมคะ อ่ะ อันแรกเลยคือนิทานปรัมปรา อ่านิทานปรัมปราก็เกี่ยวกับเรื่องเพ้อฝัน เนื้อเรื่องก็จะมีความเพ้อฝันหน่อย เกิดจากการสมมุติขึ้นนะคะ ตัวละครในเรื่องก็จะมีความกล้าหาญ มีอิทธิฤทธิ์นะคะ แล้วก็จะจบลงด้วยพวกความสุขนะคะอ่าความสุขอันนี้นะคะ เช่นปีเตอร์แพนหรือว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เด็กๆเคยดูหรือเปล่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อ่าเด็กๆหลายคนอาจจะเคยดูนะคะ ต่อไปอันที่สองนิทานท้องถิ่น หมายถึงนิทานเกี่ยวกับความเชื่อต่างๆนะคะ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่มีความจริงอยู่บ้างนะคะ เช่นนิทานเกี่ยวกับอะไรนะ ผาแดงนางไอ่เคยได้ยินไหมคะอ่านิทานผาแดงนางไอ่นั่นเอง ต่อไป นิทานประเภทที่สามคือเทพนิยาย จะมีแบบนิทานที่เกี่ยวกับเทวดา นางฟ้ากรรมเทพอะไรอย่างเงี้ย กึ่งเทพ เป็นความเชื่อ นิทานที่มีความนะคะ ละครส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับพวกศาสนา ซินเดอเรลล่า อะไรอย่างนี้นะคะ หรืออะไรนะ ไอไอผมยาวๆน่ะ ชื่ออะไรอ่ะ คุณครูก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ผมยาวๆมันชื่ออะไรนะ เด็กๆตอบได้ไหม อ่า ไอ้นั่นแหละ <laughs> โอเค ต่อไปอันที่สี่นิทานตลกขบขันก็จะเป็นนิทานสั้นๆนะคะ สร้างความสนุกนะคะ หรือเป็นการแสดงความมีไหวพริบของตัวละครนะคะ ศรีธนญชัยอะไรอย่างนี้ หัวล้านนอกคูอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปจะเป็นนิทานเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ซึ่งนิทานที่มีสัตว์ต่างๆเป็นตัวเอกนะคะ เกี่ยวกับสุนัขกับเงา อะไรนะ งูเห่า อะไรอย่างเงี้ย ลูกหมูสามตัว กระต่ายกับแกะกับแพะอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นนิทานเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ก็จะมีโดยมีการมีความคิดเห็นการกระทำของมนุษย์แทรกเข้าไปในนั้นด้วยนะคะ อันนี้อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับนิทานนะคะ ประเภทของนิทานนั่นเองนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เรารู้จักลักษณะของนิทานไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะมีพวกเรื่องนะคะ ให้เด็กๆได้อ่านแล้วก็จินตนาการนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆได้อ่านในคาบถัดไปก็แล้วกันนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนวันที่ลงในสมุดนะคะ แล้วก็เขียนการแสดงท่าทางประกอบนิทานและบทเพลง แบ่งออกเป็น เก้า ประเภท โอ้ แบ่งออกเป็น ห้า ประเภท ประเภทของนิทานนะคะ แบ่งออกเป็น ห้า ประเภทด้วยกัน เด็กๆก็เขียนย่อ เขียนสรุปมานะคะ ตามที่คุณครูขีดเลยก็ได้นะคะ อ่ะหนึ่งนิทานปรัมปรา มีความหมายว่ายังไงก็เขียนลงไป สองนิทานท้องถิ่นมีความหมายยังไงเขียนลงไป สามเทพนิยายมีความหมายอย่างไรเขียนลงไปตามเส้นที่คุณครูขีดสีแดงๆเลยก็ได้นะคะ หรือเด็กๆดูในหนังสือแล้วก็สรุปย่อมาให้คุณครูนะคะ ห้าข้อด้วยกัน นะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อให้เรียบร้อย ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคาบหน้านะคะ เดี๋ยวว่าคุณครูจะให้ทำอะไรนะคะ สำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ